คลิปภาพฝันแบบนี้ทำไงแม่วันสอนให้ไปดู
เข้าไปที่แอป CapCut แล้วกดบวก เลือกรูปถ่ายของเรามา1ใบแล้วกดคำว่าเพิ่ม ลากคลิปวิดีโอให้มีความยาวอยู่ที่ 5 วินาที แล้วเลื่อนไปที่ด้านหน้าค่ะ คลิกย้อนกลับ1ครั้งนะคะ ไปคำสั่งที่ชื่อว่าสติกเกอร์ค่ะ ให้เราเลือกหัวข้อผีเสื้อค่ะ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่าง เลือกรูปหัวใจอันนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างอีกค่ะ ให้เราเลือกผีเสื้อสีชมพูตัวนี้ค่ะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ เลื่อนผีเสื้อสีชมพูนะคะ ขยายนิดนึงนะ แล้วก็เลื่อนไปที่ด้านบน ไว้ตรงมุมด้านบนแบบนี้นะคะ ส่วนหัวใจนะคะ ก็ให้ทำการขยายให้พอดีสัดส่วนกับตัวผีเสื้อนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง มุมซ้ายมือแบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะให้เราลากความยาวที่ 4 วินาทีทั้ง2อันเลยนะคะ โอเค แล้วให้เราเลื่อนมาที่ด้านหน้าค่ะ ทำการใช้คำสั่ง keyframe นะคะ โดยการคลิกเพชร1เม็ดนะคะ แล้วก็คลิกที่ตัวสติกเกอร์อีกตัวหนึ่งค่ะ ใส่เพชรอีก1เม็ดค่ะ แล้วก็เลื่อนมาที่ 3 วินาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรายังคลิกอยู่ที่ตัวหัวใจใช่ไหม แล้วก็เลื่อนหัวใจไปไว้ตรงกลางแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้คำสั่ง Animation เลือกแบบออกให้เป็นแบบเลือนหายค่ะ ต่อไปให้เรามาคลิกนะคะที่ตัวผีเสื้อนะคะ แล้วก็เลื่อนไปที่ 3 วินาทีเช่นเดียวกันค่ะ ให้เราเลื่อนผีเสื้อมาค่ะ ให้มาอยู่ตรงกลางรูปหัวใจอันนี้นะคะ แล้วก็ใช้คำสั่ง Animation ค่ะ เลือกแบบออกแล้วก็เลือนหายเช่นเดียวกันค่ะ โอเค เลื่อนไปที่ 3 วินาทีอยู่ค่ะ คลิกย้อนกลับค่ะ แล้วก็คลิกย้อนกลับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใช้หัวข้อที่ชื่อว่า Effect ค่ะ เลือก Effect Video ค่ะ หัวข้อผีเสื้อ1ค่ะ แล้วก็เลือกผีเสื้อในความฝัน เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราทำการคลิกที่ตัววัตถุเรา1ครั้งค่ะ เพื่อให้ความสมจริงเป็นภาพฝันใช่ไหมคะ ให้คลิกคำว่าสไตล์ค่ะ เป็นมังงะนะคะ ที่ด้านหน้าสุดนะคะ คลิกย้อนกลับค่ะ แล้วใช้คำสั่งเอฟเฟกค่ะ คราวนี้เพื่อให้สมจริงนะคะ แม่วันแนะนำค่ะ ให้ใช้ตัวเอฟเฟกที่ชื่อว่าผีเสื้ออิเล็กทรอนิกส์ ถ้าเกิดว่าใครอยากใช้ตัวไหนเพิ่มเติมแล้วแต่เลยนะคะ แต่แม่วันขออนุญาตใช้ตัวนี้นะ ผีเสื้ออิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ
วันกำลังจะมีคอร์สสอนฟรีสอนสร้างแม่แบบให้มีรายได้ใครอยากเรียนคอมเมนต์มาหน่อยค่ะว่าอยากเรียนแล้วก็ทักแม่วันมาได้เลยส่วนใครจริงจังอยากให้แม่วัน train ตรงนะคะ จิ้มเลยค่ะที่ตะกร้าหน้าช่อง เรียนเอารวยไม่ได้เรียนเอารู้